สวัสดีครับวันนี้วันจันทร์นะครับที่15กุมภาพันธ์นะครับ วันนี้ผมมีภารกิจนะครับ ล่า badge นะครับวันวาเลนไทน์นะครับ ของซุนโตะคลับนะครับไทยแลนด์นะครับ เนื่องจากเขามีกิจกรรมเล่นนะครับสะสม badge นะครับ16กิจกรรม16 badge ซึ่ง ครั้งนี้จะเป็น เกี่ยวกับวันวาเลนไทน์นะครับให้เวลา 13 ถึง 15 กุมภาพันธ์นะครับระยะมี2ระยะคือ 12.20 กับ 22.20 นะครับ ห้ามเกินห้ามขาดต้องเป๊ะเท่านั้นนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะไปล่าแบบนี้กัน นะครับ วิ่งนี้เพื่อเธอนะครับวันวาเลนไทน์ ปี 2564 ครับผมไปลุย
ถ้าโควิดนี่เจ็ดหมดเลย
รอบยังไม่ถึงนะครับ300 เมตร ไม่เนิน เป้าหมายวันนี้ 12.20 นะครับ ตอนนี้ผมเพิ่งวิ่งได้แค่ 600 เมตร ภารกิจอันนี้จะทำสำเร็จหรือไม่ 4 วัน ไม่ได้วิ่ง เราเข้าทางเทลหน่อยดีกว่า หาวิวทางนี้ อากาศเด็กๆนะอากาศเด็กๆ นอนให้ไฟหน่อย นอน ให้ไฟหน่อย ขอพลังหน่อย เฮ้ย
ไง
เชียงใหม่
ว่ายน้ำที่ไหน
ทิศทาง ถ้าบัตรจ้าขอ น่าจะเคลื่อนแม่กวง
เขื่อนนี่น่า
นะครับตอนนี้เจอ โค้ชนะครับโค้ชตองครับ โค้ชฟิตเนส ตอนนี้ จะมาสายวิ่งนะครับแล้วก็สายไตรกีฬา จบมาแล้วหนึ่งสนาม แพร่ triathlon แล้วก็สนามต่อไปนะครับของ ไตรกีฬานาวีเฉลิมพระเกียรตินะครับ แล้วก็ ของไฟโซนเชียงใหม่ หาสมาชิกเพิ่ม
ให้ราชันไง
จวนแกแล้วนะ
นี่
ฉัน ไปอยู่แต่เดี๋ยวนี้ซ้อตีว่ายน้ำก่อน นี่ว่าดิไปขอใจซาอันของนั้น นบคว่ะ
ก็พอมีปะ อ่างก็ซะ
ไป
เห็นไหมอ่ะ
นี่เป็นอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ เข้ามาในนี้อีกประมาณ100 เมตร เป็น ไว้ซ้อมเส้นทาง ขรุขระเหวนิดหน่อย ซ้ายมือเป็น ค่ายนะครับสมเด็จพระนเรศวร ค่ายจำลอง สองสนามนี้ อ่างน้ำครับ ตอนนี้2 โลนะครับ เหลืออีก10เดี๋ยวเราไปดูเส้นทาง
วิ่งเพลินเกินเนอะ
ด้านนอก ช่วยเตือนด้วยนะครับ
10.2
10.2 นะฮะเป้าหมาย
ไม่ใช่ <laughs> 10เนี่ย12.2
เฮ้ย 12.2 นี่เหรอ 12.2 นี่เหรอ
ครับ
ผมไปนะครับ6ไม่เกิน6ไม่เกิน6 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
คือต่ำกว่า6เนี่ย
เปล่า ห้ามเกิน
<laughs> ห้ามต่ำกว่า
ห้ามเกิน
ห้ามเกิน 6
ห้ามต่ำ ห้ามเกิน6ห้ามต่ำกว่า 5เดี๋ยวไม่ไหวไม่ถึง อ่ะตอนนี้3ครับ3 กิโล 3 กิโล เหลืออีก9สวยครับวิวสวย แล้วหลวงเชียงดาวแล้วนาง อ่ะโอเคครับผมตอนนี้ ผ่านมา3 โล 35มาเจอพี่สอนนะครับนักฟุตบอลรุ่นพี่ ตอนนี้ก็หันเหแล้วครับจะมา เป็นนักวิ่งละแล้วก็ขี่รถบิ๊กไบค์นะครับ CB ตอนนี้ CB อย่าง
650
650F โอ้โหสุดยอดเลย เดี๋ยวหวังว่าจะได้ออกทริปด้วยกันนะครับจะพาพี่สอนไปสายป่า
ไอ้ป้าเดี๋ยวเอาเคอาไปแปลงอ่ะเดี๋ยวเอาเคอาไปใส่ยาง
เอาคันนี้ไปใส่ป่า ได้จะเปลี่ยนยางวิบาก
เอาไปเปลี่ยนยางไปกับขี่ดีๆเลย
โอเค ครับได้
เคกันนี้ไปรู้
จ้ะโอเค
ไปเอาตลาดอะไร
อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันครับผมโอเค
เอาละไปละ
อ่ะ ตอนนี้ได้4 กิโลเรียบร้อยนะครับ เหลืออีก9เหลืออีก8ตอนนี้ วิ่งมาทางหลังพระสถูปนะครับ ก็มีจักรยานคอยประกบนะครับคุมนะครับ กลัวขี้โกงนะครับ เสิร์ฟน้ำด้วยนะครับ อันนี้อยู่บ้านจะเข้าบ้าน หนองบัวนะครับ เรามาทางหลังสถูปแล้วก็ เดี๋ยวเข้าบ้านหนองบัว วนออก บ้านอย่างมงงม แล้วก็เมืองงาย แล้วก็ วนกลับพระสถูปที่เดิม โอเคเดี๋ยวไปกันต่อครับ
ตอนนี้เจอเจ้าถิ่น ดูเจ้าถิ่นจะต้อนรับ ขาขวาชา
ขาขวาเตะ
ขาซ้ายกาแฟ
จ้ะ ตอนนี้ทั้งสองเท่ากันนะครับแรง ไม่มี 6 กิโลครึ่งครับ โอ้
แหกโค้ง พี่นนท์แหกโค้งอ่ะ
อีก200 เมตรครับ20โอเค มาแทนกล้องมา ครับผม อันนี้นะครับ 12:20 นะครับ ตามเป้าหมาย สิ้นสุด บันทึกเรียบร้อยนะครับ เอาสต็อปก่อน นี่สปอนก่อนสปอนต้องเข้าแล้วนะครับเกเตเลต <laughs> โอเคครับวันนี้ จบภารกิจ พิชิต budget นะครับ ของ budget วันวาเลนไทน์นะครับของซุนโตะครับ นะครับ เป็นกิจกรรมเล็กๆนะครับที่ให้กับผู้ใช้นาฬิกาซุนโตะนะครับ ได้ร่วมเกมสนุกนะครับแล้วก็เอาไว้เป็นแรงผลักดันในการซ้อมนะครับเพื่อมีเป้าหมายที่ชัดเจนเราก็ซ้อมได้ดีขึ้นนะครับ ก็ ตอนนี้ภารกิจสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็เหรียญนี้มอบให้กับ คนที่เรารักนะครับก็ให้ทุกคนออกกำลังกายเพื่อสุขภาพแล้วก็ จะได้อยู่กับคนที่เรารักเป็นนานๆนะครับโอเคครับคลิปนี้จบแค่นี้ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับบาย